เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Tower of Fantasy นะครับ มีคนถามให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเก็บเลเวลครับ เพราะว่าเมื่อวานกับวันนี้มีคนยังไม่เลเวล50 เยอะ เขาอยากจะลงดัน 50 กันไงหมีก็เลยขออนุญาตรวบรวมข้อมูลนะครับผมที่เกี่ยวกับการเก็บเลเวลโดยตรงเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็คือเปิดกล่องครับผม แต่ว่าแต่ละกล่องใน XP เนี่ยมันจะได้ต่างกันนะครับ อย่างกล่องฟ้าเนี่ยมันก็จะประมาณ 2,000 กล่องแดงกล่องเขียว กล่องแดงนี่หมีจำไม่ได้ 7,000 หรือหมื่นนะ อันนี้ขออภัยด้วย ถ้าเกิดแบบ แต่การไปเก็บกล่องเนี่ยมีขอแนะนำว่าถ้าเป็นคนที่สำรวจ map 100%เนี่ยเลเวลมันจะเฉลี่ยกับเลเวลที่ max แต่ละวันอยู่แล้ว แต่นี้มีขออนุญาตบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับเผื่อสำหรับคนที่ไม่รู้เฮ้ยเปิดกล่องมาได้เร็วเห็นไหมได้ 7,600 อันนี้จบไปในเรื่องการเปิดกล่องเดี๋ยวมีต้องขอรีบไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันหลายอย่างมากเนาะให้เรากดตรงรูปดาบขวาบนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือปฏิบัติการรวม อันนี้หลายคนอาจจะรู้แล้วหรือไม่รู้ก็แล้วแต่ ถ้าเราลงที่ความยากระดับ6เนี่ยจบดันมันจะได้เวลาเปิดกล่องอ่ะมันจะได้ XP ประมาณ 30,000 ถึง 33,000 มันจะเปิดได้ทั้งหมด 3 กล่องก็คือ XP ต่อตาเนี่ยได้เยอะมากครับ เพื่อนๆก็ อันนี้ถามความเห็นส่วนตัวนะ อันนี้ยังไงต้องลงเหตุผลเพราะว่ามันเพิ่ม CS เยอะ เพราะเราจะได้ปลอกแขนที่คือ CS ปลอกแขนทองมันบวกไม่เยอะ แต่ว่า option มันจะบวกเยอะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยอย่างหมีอย่างเงี้ย หรือทุกคนที่แบบสาย 35 บาทสายฟรีอ่ะ ยังไงก็ต้องลงตลอดก็คือมา drop ชิปทองถูกปะคือยังไงก็แล้วแต่ drop ชิปทองมันคือลือครับ ยังไงมันก็คือดีอ่ะ เพราะมันมีโอกาสเดียวที่จะทำให้เราตันได้ถูกไหมได้ CS สูงสุด ถ้าเราได้ทอง3 3เนี่ยขั้น3เนี่ย CS มันจะบวกเยอะมากครับ ยังไงยังไงเราก็ต้องลงเนาะ อันนี้ trick เล็กน้อยนะครับสำหรับการจะลงดันปฏิบัติการให้เพื่อนๆซื้อแค่วันละครั้ง2ครั้งก็พอครับ50กับ100หนึ่งเพราะว่าครั้งที่3เนี่ยมัน150กับ200หมีมองว่าเปลืองนะอันนี้คือ trick นะแต่ว่า ถ้าอย่างบางคนที่เขาเร่งเร่งอยากเฮ้ยกูอยากได้ของทองว่ะอยากไปไวๆอ่ะ อันนั้นเพื่อนๆก็ซื้อ4ได้เลยครับเนี่ยครับเห็นไหมวันหนึ่งมันจะขายอยู่4ให้เพื่อนๆกดแค่เห็นไหมเดี๋ยวหมีซื้อให้ดูเลยนะครั้งแรก50ครั้งที่2 100เนี่ยหมีเอาแค่นี้พอเพราะว่าครั้งที่3มันจะไป200กับครั้งที่4โอ้โหมัน หมีว่ามันโดดเกินไปเนาะ อันนี้ trick นะก็สำหรับสายเติมน้อยก็ซื้อวันแค่2ก็พอแต่ถ้าเกิดคนที่เขาซื้อ4เขาจะไปไวกว่าเราจริงๆเว้ยแต่ว่าอย่างที่บอกคือ มันอยู่ที่ดวงด้วยของ drop อะบางคนลงแค่2ใช่ปะชิปทองก็ drop บ่อย บางคนลงแค่2เนี่ยของทองก็ drop บางคนลง4ของไม่ drop เลยก็มีก็แต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่คนที่ลงเยอะมันก็ได้เปรียบเรื่อง XP เว้ยมันจะทำให้เราปั่นไวแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมาทำตาม trick ตามวิธีที่หมีบอกเนี่ยยังไงเลเวลก็ตันทุกวันอยู่แล้วเนาะ จบในส่วนดันปฏิบัติการนะครับต่อไปก็คือปะทะสุดขอบแดนครับผมอันนี้เพื่อนๆอาจจะหลายคนอาจจะไม่รู้เดี๋ยวหมีจะทดลองให้ดูเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเล่นโหมดยากได้เลยครับ อันนี้หมีจะเล่นสายฮิวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหมีปรับยังวะ หมีเล่นสายฮิวแล้ว ตอนนี้เห็นป่ะว่าของอัพเลเวลเราไม่พอเนี่ยมีอัพ100เดียวได้แค่อันเดียวเองเห็นป่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เพื่อนๆบอกว่ามันอัพของง่ายมันช่วงแรกอย่างที่หมีบอกเห็นป่ะเดี๋ยวพอเราอัพเลเวล100 110 120ไปมันจะเกิดปัญหาเลยครับเราต้องเล่นเป็นสายแล้วซึ่งหมีคงเล่นเป็นสาย sup ดีกว่า เพราะว่าสาย sup มันแบกทีมได้สาย damage นี่ทุกคนก็เล่นกันอยู่แล้วเนาะเราก็เสียสละดีกว่า เดี๋ยวหมีพาไปลงนะครับแต่ว่ามันจะมีเทคนิคนึงในการลง ต่อไปนะครับก็คือ การเก็บเลเวลอีกแบบหนึ่งที่เขานิยมกันก็คือปะทะสุดเขตแดนนะครับให้เพื่อนๆกดนะครับมันจะมีโหมดปกติกับโหมดยากแต่ว่าหมีเคยลองโหมดยากแล้วมันเข้าไปเจอบอสตรงแล้วมันโหดมาก XP มันได้น้อยนะโหมดยากอันนี้หมีบอกเลยว่าให้เล่นโหมดปกติครับเดี๋ยวหมีเล่นให้ดูนะครับ ถ้าเลเวลเพื่อนๆไม่เต็มก็เข้าปะทะสุดเขตแดนรัวๆได้เลยครับแล้วให้เพื่อนๆกดคำว่าช่วยเหลือข้างล่างเห็นปะไม่มีวัสดุหรือรางวัลก็คือเราไม่ได้ของรางวัลแต่เราได้ XP ครับเดี๋ยวหมีกดเล่นให้ดูครับ เริ่มมาก็ให้เรากดตู้เลยนะครับ ตรงซ้ายเห็นไหม monster มันจะมาเป็น wave ประมาณ 13 wave ครับ เล่นไม่ยากเล่นไม่ยากสำหรับคนที่เรียกว่าไม่ตันน่ะในแต่ละวันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมาลงนี่กันแต่ว่าอันนี้หมีจะแชร์หลายๆอย่างนะครับ อาจจะช่วยทำให้ผู้เล่นเลเวลตันได้ทุกวันนะครับ เนี่ยเราก็รอ monster เกิดนะมันจะออกมาเป็น wave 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 มา แต่ที่หมีลองโหมดยากเนี่ยโหมดยากมันจะออกมาเป็นบอสตัวเดียวเก่งนะครับเก่งหมีว่าเก่งกว่าบอส field ข้างนอกอีกนะ แล้วพอเวลาชนะเนี่ยรู้สึกว่า XP มันไม่ได้เยอะเลยอ่ะมันได้กระตึงหนึ่งหมีว่าโหมดธรรมดาได้เลเวลเยอะกว่าเนาะ XP อ่ะเท่าที่ดู ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหมีจะให้ดูเนาะว่า XP มันได้เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมว่า XP ขึ้นมาบานเลยครับ 1,500 1,500 1,500 เอาจริงๆก่อนหน้านี้มันมีขึ้นมากกว่านี้ด้วยมีตีไปรอบหนึ่งประมาณ 3-4 หมื่นเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ยัง XP ไม่ตันก็มาลงรวมมาลงตรงนี้ได้นะครับแต่อย่าลืมเท่า XP อย่าลืมกดช่วยเหลือเนาะ อย่าลืมเก็บของรางวัลของด้วยนะครับที่ตกลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นต่อนะครับ ต่อไปก็คือผ่านด่านซากโบราณฟาร์ม XP นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ว่าอันนี้คือหมีขอแนะนำว่าให้พยายามลงด้วยนะครับ เนี่ยครับให้เรากดคำว่าแนะนำแล้วก็ซากโบราณสถานเห็นไหมครับ ให้เราพยายามไล่ให้หมดเลยบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าจริงๆลงดันมันจะมีโหมดง่ายโหมดปกติโหมดยาก แต่ละโหมดเราจะให้ XP แยกนะสมมติถ้าเราลงง่ายใช่ไหมจบไปแล้ว พอโหมดปกติเนี่ยมันจะบอกว่าปลดเลเวล25พอเพื่อนๆเข้ามาเลเวล25เสร็จเนี่ยเพื่อนๆก็จะ XP 18,000 เห็นไหมครับ โหมดง่ายจะได้แค่ 4,000 แล้วก็โหมดยากเนี่ยจะได้ 28,000 ให้เพื่อนๆพยายามไล่เปิดดันให้หมดนะครับมันจะได้เลเวลเยอะมากคือง่ายๆเพื่อนๆทำดันพวกนี้ครบอะเลเวลมันก็ทันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเลเวลยังไม่ถึงมันจะยังเข้าไม่ได้เนาะเพื่อนๆก็ไปหาดันที่เลเวลเข้าได้ อย่างของหมีนี่หมีทำครบหมดแล้วอ่ะอันนี้เพิ่งเปิดเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะไปลง เพราะว่าจะได้ XP ถึงเท่าไหร่ โห CP เอ้ย CS ใช้ 25,000 เลย XP จะได้อยู่โห 130,000 อันนี้เดี๋ยวหมีต้องไปลงครับ อันนี้ยัง อันนี้หมียังไม่ได้ลงหรอวะเรื่องซากโบราณอันใหม่เนาะ เนี่ยเดี๋ยวหมีต้องไปลงด้วย อันนี้ยังไปไม่ได้ ก็เป็นว่าให้เพื่อนๆไล่ให้ครบหมดเลยครับเห็นปะ ตามระดับง่ายแต่ปกติยากเพราะว่ามันได้ของรางวัลต่างกันนะครับ จริงๆอ่ะ ทำแค่ซากโบราณ แล้วก็ ปะทะสุดเขตแดนเนี่ย เลเวลมันก็น่าจะตันต่อวันแล้วเว้ย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมเดิน quest เหลืองด้วยนะ quest เนื้อเรื่องหลักอะครับ ต่อไปนะครับก็คือครัวมีอาอันนี้หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้ว ให้เพื่อนๆมากด กินอาหารของน้องมีอาวันละ3ครั้งเลยนะครับ แต่รอบมันจะ XP ต่างกัน
Any stories can never end. I've seen people often cry with someone's taking mine.
เห็นไหมครับหมีจะได้ XP อยู่ 33,000
Reason, but never really find the rhyme. But I met you in this life. I'll be brave and try my every best. The world is mad, but I
ต่อไปนะครับ ก็คือ เครื่องส่งสัญญาณออเนียมเดี๋ยวมีกดไปดูให้ดูนะครับ เห็นไหม พอเรากดส่งมาเนี่ย มันจะขึ้นมาบอกว่าให้เราเนี่ย กดเปิดไหม ถ้ากดเปิดเนี่ยจะเสีย30 ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดลง แค่นั้นเองครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะบอกว่าคงเหลืออีก17ชั่วโมงเพื่อรับรางวัลเนี่ย เราก็ค่อยมากดเก็บตอนที่ เวลามันหมดอ่ะ มันจะได้อยู่24ชั่วโมง พอเพื่อนๆกดเก็บ24ชั่วโมงเพื่อนๆค่อยมาเก็บครับ จะได้ XP ด้วยเนาะ ได้ของด้วย ค่อนข้างดีฮะ อันเนี้ย แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ที่มีอยากแนะนำก็คือให้ไปตีบอสครับ ตีบอสเนี่ยมันจะได้รอบนึงเนี่ยประมาณ 2,000 แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราไปลงเซิร์ฟเวอร์เยอะๆอย่างเงี้ย คนมันตีบอสไปเดียวก็ตาย วิธีการตีบอสเนี่ยเห็นไหมเขาบอกลูเซีย38เนี่ยก็ให้เรากดที่คลิกน้องเขาแล้วกดร่วมทีม ถ้ามีคำว่าร่วมทีมแปลว่าเขาสร้างปาร์ตี้แล้ว ถ้าเขาเห็นเราเนี่ยเขาก็จะดึงเราเข้าปาร์ตี้เลย เห็นไหมครับ เนี่ยหมีเข้าให้ดูตัวอย่างป่ะพอเข้าไปเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดคำสั่ง3เห็นไหมครับ ที่เป็นรูปคน2คนเนี่ยให้เรากด เราจะย้ายเข้าไปในตี้เขา มันจะย้ายแนวจะไม่ติด cooldown การย้ายแนวเลยนะ อันนี้คือ trick นะครับ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าออก
I've seen people come and go with
ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ออกแนวแบบEXP ไม่ครบจริงๆก็มาล่าบอสได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะช่วยทำให้เราได้ตาละ 2,000 และที่ข้อดีก็คือเราจะสามารถได้ชิปทองด้วยมีโอกาสได้ แต่ว่าเพื่อนๆต้องชิปทองมาถึงว่าของทองอะครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไอ้นี่ด้วยนะ เท่าที่หมีล่ามันต้องมีชิปทองในการเปิดเว้ย แต่ถ้าไม่มีถามว่า drop ไหมมันน่าจะ drop นะ แต่หมีก็ไม่เคย drop เลยล่าเป็นร้อยรอบแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ drop ก็มาแชร์ข้อมูล community ให้หมีใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะ บอกเฮ้ยพี่ผมเคย drop อะ ผมไม่เคยเปิดชิปทองผมเปิดแบบธรรมดาเลยแต่ผมได้อาวุธทองเงี้ยก็มาแชร์ได้นะแต่โดยประสบการณ์ส่วนตัวล่ามา100 รอบไม่เคยได้เลยจริงๆเว้ย ก็ประมาณนี้ครับ ตัวหนึ่งก็ได้พี่อยู่ประมาณ 2,000 แต่ว่าอันนี้อยู่ที่ว่า เราไปเนี่ยคนเยอะไหมถ้าเกิดคนมาสัก 20-30 คนแป๊บเดียวบอสก็ตายแต่นี่อยู่มาอยู่ประมาณ 5-6 คนเองมันก็เลยดูนานแล้วเนาะ มันต้องมีโคเยอะๆแต่ว่านี่หมีไม่มีโคหมีไม่ได้ใช้นะถ้าเกิดมีโคมาสัก10 คนอ่ะโหแม่งไถ่บอสปั๊บปั๊บปั๊บแป๊บเดียวบอสตายเว้ยจริงๆโคแม่งโคมันเป็นตัวที่โกงเกินไปจริงๆแต่ว่ามันเก่งเฉพาะบอสเนี่ยครับโคแต่ว่าพูดถึงถ้าไปลงหอเนี่ยเช็ดแพ็กมันใช้ไม่ได้มันก็เลยไม่โหดเนาะ มีเสริมนิดนึงเห็นป่ะเวลาเราตีบอสอ่ะบางทีถ้าเป็นอย่างลูเซียสเห็นป่ะมันจะมี monster อ่ะระดับรองบอสอ่ะตรงนี้มันจะเกิดอยู่ประมาณ 4-5 ตัวเราจะได้ XP พวกนี้ไปด้วยครับตัวละประมาณ398นะก็กว่าบอสจะตายก็ได้อยู่ 4-5-6 ตัวก็ได้ก็ถ้าเกิดเป็นลูเซียก็รอบนึงก็ตกประมาณ 4-5 พันนะครับเนาะ แล้วแป๊บเดียวบอสก็ตายแล้ว เหมือนคนโคไม่ค่อยมีนะถ้าโคมีนี่ป่านเนี่ยแป๊บเดียวอ่ะ2-3 นาทีก็ตายเลยโคมันโกงเกินนี่เห็นไหมครับบอสตายแล้วเห็นไหมเราก็จะ XP เดี๋ยวลองเปิดดิเผื่อจะฟุกได้ชิปทองกับเขาบ้าง เอ้ยเผื่อฟุกจะได้อาวุธ ทองกับเขาบ้าง เรียบร้อยครับไม่เคยได้แล้วครับชีวิตนี้นะ เดี๋ยวเรามาดู XP ที่ได้นะครับ เนื่องจากว่าลูเซียสเนี่ยมันจะมี monster เห็นไหมเนี่ยมันจะมีรองบอสอยู่ตรงนี้ 4-5 ตัวเห็นไหมสิ่งที่ได้ก็คือ XP 300 396 แล้วก็ ไอ้ข้างบนไม่เกี่ยวครับนี่ข้างล่างเห็นไหม เนี่ยครับ792ตะเกียมันตี พวกบอสลูกน้องรองเห็นไหม396 396 792แล้วก็ 2,558 เนี่ยได้จากลูเซียสแค่นี้ครับเห็นไหม XP น่าจะได้ตาหนึ่งประมาณอยู่ ประมาณ 4,000 นะครับแต่พอเพื่อนๆผ่านเสร็จเพื่อนๆก็เอาเหมือนเดิมเลยเห็นไหมปรากฏตรงขาตรงข้างล่างเห็นไหมเขาก็จะบอกโลกเนี่ยเพื่อนๆก็มากดขอร่วมทีมแค่นี้ครับก็แต่ถ้าเกิดเขาเขียนว่าคำเชิญทีมแปลว่าเขายังไม่สร้างตี้ก็ไม่ต้องไปกดนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปกดชวน ถ้าเราไปกดขอชวนเขาว่าคำเชิญทีมเนี่ย เราจะกลายเป็นหัวหน้าปาร์ตี้เว้ยเท่ากับว่าเราจะไม่ warp เราต้องไปหาคำว่า ร่วมทีมนะครับเห็นไหมคำว่าร่วมทีมเนี่ยหมายความว่าเขาสร้างปาร์ตี้แล้วเราก็กดไปจอยเลยแค่นั้นครับ นี่หมีก็รวม trick แล้วนะครับ การเก็บเลเวลนะครับ ที่เพื่อนๆน่าจะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปก่อน เห็นไหมตรงลูเชียสเนี่ย โอ้โห monster ตรงนี้เยอะมาก คือมันได้เลเวลเยอะครับ เพราะว่าตรงแค่ monster ลูเชียสอะ ลูกกระจอกประมาณ 5-6 ตัว แล้วก็ monster ระดับรองบอสประมาณ 3-4 ตัวเนาะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับไกด์ การรวบรวมการเก็บเลเวลนะครับ ซึ่งหมีมองว่าถ้าเพื่อนๆทำตามที่หมีบอกอ่ะเพื่อนๆต้องเลเวลตามทุกคนแน่นอนนะครับ แล้วอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Tower of Fantasy ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกได้นะครับ เดี๋ยวหมียินดีจัดทำให้ได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากที่อุตส่าห์มาติดตามผลงานหมีนะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหมียังมีผลงาน Tower of Fantasy ทุกวัน ตอนนี้ลงทุกเกมอยู่แล้วครับ วันหนึ่งก็มีนิโนคุนิ Tower of Fantasy แล้วก็ Moonlight Blade คนไหนติดตามอะไรก็ดูได้นะครับหมีก็ลงทยอยลงเรื่อยๆแหละวันหนึ่ง 2-3 คลิปเนาะ แล้วเจอกันนะครับ